โอ้น้องเกดนี่สงสารน้องเกดเลยพ่อพี่น้องอยู่ในไฟตลอด
ทำไม
สม
ทำไมลืออ่อน
สมัยลูกอ่อน มาเด้อปิงเด้ออยู่ซิเลอร์กับมาหานี่เด้อ สองทางติดต่อผู้ไทยฝั่งลาว Facebook WhatsApp โทร มื้อนี้พาสุคนมาทงหน้าบ้านหนองเดินเมืองอันสะปอนแขวงสะหวันนะเขต มาเบิ่งบรรยากาศ น้องเกดดำนา มื้อนี้เรามีจ้างดำนานำมี เอฟ ซี เพิ่นฝากเงินมาเฮอ มาซอยจ้างดำนาก็เลยได้คนหลายมื้อนี้กะ สบายดีน้องเกด
สบายดี
นี่กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตอนนี้ละสิบเอ็ดโมงแล้วซุมเฮามาสาโพด
โดย
อืมย่านแต่เขาหิวข้าวหั้นแหละ ปกติน่ะเลิกจักโมงบ่เขาสิบสองบ่หรือจักโมง
สิบเอ็ดโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงไปเขาก็ขึ้นมา
อ๋อสิบเอ็ดโมงครึ่งประมาณนี้เขาก็ขึ้นมาแล้ว เตรียมกินข้าวแล้วซุมเฮาบ่ทันเฮ็ดกินบัดนี้ เอาเล้งมือกำลังหาผู้ซอยตอนนี้ นี่ซื้อสิ้นหมูมาแน่ แล้วก็มีปลานิ่นแน่สามโต แล้วก็มาหุงน้ำตำหุงน้ำ นั่นผู้น้องเพิ่นไปตักน้ำ
น้องคนใหญ่กูเอ้ย
โอ้กินหลายคนแซ่บได้อเสินเบิ่นี่พักเขาสามัคคีได้อเสิน
น้องใหญ่ก็เอ่ย
มันน้ำท่วม
มันเป็นร่องไปเลย
พูนน่ะหน้าน้องเกดเขากำลังดำแซวๆอยู่
การเข้าตกนู่นมันเข้าตรงเอาน้ำ เขามือสองแสน
ผู้น้องเพิ่นก็เลาะมาหุง
สองแสนล่ะ
น้องเกดก็โคปลาพอ
โอ้ยพระเอก
ตอนนี้ค่อยเฮาไปซื้อมาหุงเพิ่มอีกคนหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็นน้องเกดว่าว่าสี่คน บัดมาฮอดละ หกเจ็ดคน ยันแปดคนพุ่น คนงานนะนะวันนี้คนแต่เฮิรนเพิ่นแน่ยันบ่พอกินก็เลยไปซื้อมาหุงเพิ่มอีก แล้วก็ซื้อน้ำอารมณ์แน่เอาไปซื้อบ้านน้องโบนี่ละน่าจะเคอกว่า เอามาหุงน้ำสิเลย
เออ
จอกอย่างน้ำ
อย่าง
แน่มาหุงหมดเท่านี้
เออ
เอิน โอ้ยบีบ บีบกับอันนั้นนี่จักสิได้หลายซำเลย
ทุกอย่าง จะไปอย่างทุกอย่าง
จอกอย่างนะเอา ประมาณจักเจ็ดเอาสิบก็ได้
อ๋อเอาเจ้าเอาเจ้าใหญ่บ่
อันนี้บ้านหนองโบเด้อพ่อพี่น้องเมืองอัศพรชุมเฮานี่ละ นี่น้ำแข็งน้ำซองเป๊ปซี่น้ำซอง เขาขึ้นมาแต่ดำหน้าฮ้อนๆนะพอดีแล้วนี่
เออ จะยังให้ไปท่ายอยู่ทุ่งนาน้อยอะชุมโฮงพุ่นเนาะ
แม่นบ่
อ้าวม่วนได้คนหลายหลายได้
เออผู้สาวก็หลาย
แบบว่าอันให้หน้าเขาแบบมันติดกันนะคนหลายม่วนได้
อ๋อเขาจ้างนำบ่
บ่แบบว่ามันเป็นหน้าไผหน้ามันแต่ว่าหน้าไกลกันหั้นนะ
อ๋อเป็นตะคักอะไรซะ
แม่น
บ้านส้มโฮงบ่
มาสมโฮงทุ่งนาน้อย ม่วน
เลยกุดสุ่งไปได้เนาะ แม่นบ่
ฮะ
เลยกุดสุ่งไปบ่
เออเลยเลยก็ซุ่งไปเอาว่าทุ่งนาน้อยเนี่ยแบบว่ามันม่วนนะเบิ่งคล้ายๆคือจางที่จริงหน้าไผหน้ามัน
อ๋อ หลายคนเพิ่นว่าคล้ายๆคือจ้างเนี่ยแต่ว่าหน้าไผหน้ามัน
แม่นคล้ายๆคือจางนี่นะเฮาออกไปนะ
ท้องหน้ามันติดกันซื่อน้อ
อืม
อืม
นาหลาย นาเขาก็หลายกว้างอีได้
เอ้าอันเจ้าได้ดำแล้วแล้วบ่
อัน นาแม่น่ะย่างอยู่สูงหงน่ะ
อ๋อมันหน้าแม่ละยัง
ทันได้แล้ว แต่ว่านาอยู่หนองบัวนี่นะยอดเอา
นี่เพิ่นยอดอันสบาย หมดอืมเพิ่นขายถูกตัวนี่เป๊ปซี่บางบ่อนนี่ยี่สิบพันนะตัวใส่น้ำมันก็ขายพู้ คิดว่าเพิ่นเย็นเหล้า ลูกค้าเพิ่นมาซื้อน้ำมัน
เหล้าก็ขายเลย
แน่มีเหล้าอีก
อ่าเหล้ากันนะ
อ๋อขายสุอันแท้หาน้อยๆนี่กะ คันหาเยอะกว่านี้จังละซ้ำเลอเจ๋เพิ่นนี่ คนงานหึ้นมาแล้วตอนนี้ เนี่ยอยู่นี่กินมีท่านได้แล้วอยู่ ได้จักคนคนงานนะ เจ็ดคนบ่เลยแปดคนผู้ โอ้ แปดคนทั้งผู้ลกกา เก้าคนบ่ ได้ไปเลยคนงานกินนะต้มไก่บ่หรือต้มเป็ด
ต้มป่า
ต้มปลา
ต้มป่าโคหมูบ่
โอ้ อย่าว่าต้มไก่ต้มเป็ดพุ่นดอเฮอคนงานกิน
วานนี้กินแล้วเป็ด
เออจนจะเบื่อแล้วบ่
ไม่ได้คนงานเมื่อวานนี้เสร็จ
แน่
ถ้ากันเฮ็ดเอาน่ะกินเป็ด
กินไก่ซื้อ กินไก่สำนีประดงนะผู้เป็ดประดง
โอ้ไม่ได้ ไม่ได้คนงานก็ได้กินเป็ดเมื่อวานนี่บัดมื้อนี้ได้กิน ได้คนงานหลายเพิ่นไม่ได้กินเป็ดโอ้ ไปเบิ่งทางโคพี่ก่อน
หืม
เบิ่งน้องเกดก่อนเป็นแนวเลอแล้วน้องเกด
เหยียด เหยียดแข็งเลยขาได้ได้
แม่โคฮอตซิเลอร์แล้วจักเปอร์เซ็นต์ละ
ได้แล้วจะได้แล้วจะได้
แม่ก็จะได้กินแล้วน้องเกดว่าโอ้ ต้มปลาก็เอาหุ้ยเต็มหม้อโลด
ผู้ซอยก็ซอยเหยียดแข็งซอยเหยียดขา
ขนมนั้นมากของเราลูกเรา
ต้มปลาก็เต็มหม้อมันก็น่านฮ้อนได้เลยน่านสุกเลย
คนละสุกคน
<laughs> คนจะสุกก่อนล่ะ คนก็ซ้ำปิ้งล่ะ พิงไฟแล้วก็เราหนาวแห้งเลย
หนาวเลยฝนตกก็หนาวแหละเอาผิงไฟ
อืม
ไล่มาเปิดแล้วพัดลม
เพิ่นนี่ก็โคสิ้นหมูอย่าเฮ็ดนะเลิกบุสิ้นหมูนี่นะ
อย่าแกงสีหมูกะ
แกง แกงกิน
แกงกินเสื้อผักกะหล่ำน้ำมันนั่นแหละ
อืม เออเพิ่นเอาแต่หั่นน่ะผักขะหยาหอมห่วยๆกินกับลาบปลาเนาะคือ
โอ้งามเลย ให้ได้โพดบอลนะ โมในบงลูกเกด
ส่วนหลายซุมเจ้ากินกับพี่เลิผักขะหยานี่นะ
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้เนาะ
ซุปไม้แกงก็ไม้เนาะ
มื้อนี้ผัดมีตำมะฮุ่งก็กินกับได้บ่
ได้ กินกับได้ทุกอย่าง
เออ โอ้
และกาโปพยาธิหลายโรค
นั่นนั้นบ่เป็นยานะบ่นั่นนะ
สามีเสื้อเต็มเลย
ถ้ายาได้นี่นะ
อืม
โปได้หลายโรคได้แบบ
เส้นเส้นพี่เลยแน่โรคพอแน่พอ
โรคแค่มงแค่แมงเพื่อนนะมันน่ากระดีได้
เอาแล้ว
เอาฮะมันไปต้มแล้วก็อมบางคนทื่อธาตุแล้วก็ดี
อืม แน่ แค้วแม่งก็ดีแห้วว่องก็ดีว่าซั่น
มีได้แฮมองได้
<laughs> แค้วแม่งเนาะ
เฮียแม่ว่าเฮียว่าบอกเบิ่งว่า
<laughs>
มันแม่งแล้วมันกระว่องเลยเนาะ
เฮียบอกบ้า
เน้นความเลยแหละ
ก็เฮียบอกเขามาเอาแล้วเขามากินแล้วมีดี
เออ แห้วว่องแห้ว
ยังไม่บานนะ
เออแฮวองแฮวเฮนจะมีดีได้อเพิ่นเอา
เอาอันนี้เขาเองได้ยินเขาเว้าอยู่ อันหาโพเองซื้อแล้วซื้อร้านคน
เออผู้มากินข้าวอยู่เฮิรนผู้เจ้าก็มี ลืมถือติบข้าวมาแล้วนั้นแหละได้มากินเฮิรนผู้เจ้า
มันเลิกกันไปเยอะ
หมอหำนี่อย่าลิ้นโทรศัพท์อย่างเดียวนะ
มาเผาแล้วก็
แม่เพิ่นเอาขนมเพิ่นก็มีกิน
สบาย
เออบิสบายแน่แม่นแล้วซะ
นี่กระดาษมาไปเอาไงไปนะ
มันจะเป็นอันนั้นแล้วได้ผู้เลิกก็คือเดียวได้บิสบายล่ะ
ไอ้คำพามีนั่นอ้าวเนี่ย
ใจก็มีใจก็มีดีนำคันถ้าบิสบายโตล่ะ
งานแถวนี้จ้ะ
เดี๋ยวมาใส่ไอ้
ผู้ทาอยู่หลุมพวกก็มีนั่งอยู่ห่มพวก
บอใส่ไอ้
ผู้นี้เด้ ผู้นี้นะอันอันไทเฮิรนนี่บ่หรือว่าผู้รับจ้างคือเดียวผู้
พี่น้องเด็กทั้งหมด
ไทเหินนี่แหละไทเหินนะมารับจ้างจะได้
รับจ้างบ่
แม่บ้านเด้อ
เงิน
เออจะได้เงิน
ก็ได้ซื้อยากิน
แน่เป็นพี่เหรอ
แม่บ้านอาดได้แม่บ้านอาดได้ล่ะ
เป็นนั่น คัดข้อมือนี่นะเจ็บเจ็บนี่ไม่ได้เป็นบ้าไม่ได้เป็นแป้วค่ะเจ็บมานี่
แน่ อืม
มันคลิกมามันนึกบัด
แน่
คลิกไปนั่นนึงเลยนะ
มันเป็นในบ้านนะ
คือมาได้ซะ
เอ้ามาได้จะได้เงินอย่างเรานะ
เออย้อนจะได้เงิน
จะได้เงินแล้วก็เมื่อแล้วก็ซื้อยากินนะยาก็ถือมาพอ
อือหื
มีมาในรอบไปเคเอาอยู่
อ
คนก็หักกระชับหน้าคนเมื่อวานนี่
เออ
เงินได้มากได้ไม่ได้ย่างไปซื้อยากิน
แน่
ได้ว่ะไปดำได้ว่ะ
พี่ลึกเนาะ
ไป มาเด้อ
หาเงินเนี่ยหาเนี่ยอาซาก็ต้องเงินก็เนาะ
เดี๋ยว
ไปไหนน้องเกด
น่ะน่ะสาระ
เจ็บมือก็ได้มาก็ย้อนจะโปมือฮะละยังจะ
ใกล้แล้วบ่ เปิดเสียงหอมครับ
มันโปมือ
มานั่นกะ
กูน่ะ
อืมเพิ่นก็ได้นี่ มือเทะเลอว่าเพิ่นจ้างนั่น
อันนั้นบ่ เออน้อง
มือจักแสน
ตาล
ใช่ไหมไม่ได้ถามเพิ่นซ้ำ
หอมเด้
แน่ สิเลยเลยเจ้าภาพถามเจ้าภาพมันก่อน
จ้ะถามเจ้าภาพเด้อ
นี่แม่น้องเกดมือเทะเลอแม่น้องเกด
สองแสน
โอ้มือสองแสนผู้
คืนสองแสนแล้วบ่
โย
ปาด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 
ว่าเมื่อนั้นคือว่าแสนห้า
สองแสนได้ ไม่ได้ แสนห้านะไม่ได้คน
เออ แน่
แสนห้าว่ามีคนมา
มีคนมา
สองแสนนะ
ขนาดสองแสนก็ได้แต่ซ้ำนี้นึงบ่
เออ
สองแสนกับ
กูที่ไม่ได้อีซันได้นี่กะ
อืม
สองแสนเป็นเงินสามร้อยบาท
แน่ เพิ่นเอาญาติพี่น้องเดียว
กะพี่ได้เขาหน้าซ้ำ
เออ
สองแสนกาเขากาเลย
สามร้อยบาทเลี้ยงเขาเนาะ
คันมีแม่นหมู่เดียวหรือพี่น้องเดียวก็มีมาซ้ำนี่กะ
เลี้ยงอาหารเขาถือมาเอง
เออพี่น้องได้จากมาเนี่ย
เออเนี่ยนั้นอี
เลี้ยงอาหาร
อืม
เมื่อนั้นกันเลี้ยวเอาพี่น้องนี่ลงไปดำจอ
แน่
เออ
คันมีเลวเอาก็มีไปน้ำอี
ตอนแรกว่าจ้างแสนหาบ่มีคนมาเลยจ้างสองแสนเลยเก
มันไม่มีคนไหน
อืม
ทับเลยแม่น้องเกดใจดีครับ
แม่น้องเกดว่าบ้านสองห้องในแห่งสองแสนเศร้าผู้เพิ่นจ้าง
จ้าเขาเจ้าจ้าง
บ้านเพิ่นนี่ถือว่าถือแล้วนี่ แต่บางหมู่บ้านก็แสนเศร้านึง
ลูกเอาลงรถน้องเกดยัง
แถวบ้านกระทิงใหญ่แถวอันพลงามไปพุ่นเห็นเขาประกาศลงเฟซว่าแสนเศร้า
แล้วในมือลื่นนี่ทาง ถามนี่เข้าให้กินน่ะ
แต่ละบ่อนก็มีคือเดียว
ปรุงเครื่องเรียบร้อยบักบวบ
แกง
ย้อนว่าโบบงามอะไรพุ่น เฮ็ดเอ้ยอันนะหน่อไม้ก็งาม
หน่อไม้ไผ่
ไม้ไผ่ดงบำก็มี
เอาปุ๊บขอบ
ตอนนี้ละสิบสองโมงกว่าๆละ
เงินมาซื้อนี่ก็ได้เบ้าเฮ้อให้
แต่ละเทงซ้ำนี้นี่ควันกุ้มกุ้มบางเทงก็กินข้าวแล้วนี่เทงแล้วเด้ เทงนี่แหละกำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่
ฮึ มือโน่นะโน่มันน่ะจนเจ็บจักมันเห็นหอดจักกระดูกป่งมันน่ะเจ็บเด้บาดเจ็บแล้วก็จนเมยนำ
พี่เลโน่ แน่ เอาพี่เลอท่าแล้วนะ
จัก เพิ่นเฮอยาดี
ผู้เลอเฮอ
ท่าเนี่ยดีเลยจักมิวจักซื้อเพิ่น
เอา
แน่
หรือกาท่ากันฉันบ่ฮู้จักกัน
เอากาท่าแล้วเพิ่นเอาเฮอแล้วก็ท่าแล้วแหละ
<laughs> แม่บ้านเพิ่นนี่แม่บ้านบ้านบ้านหนองเดินนี่เนาะ
เจ้า
นี่ไอ้ตุกๆแฟมิลี่เฮาเฮยาเพิ่น
เจ้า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 ถ้าคู่ยามนั่นแหละโหในเจ็บเนาะ
เออ เขาเอิ้นยาเหลือง
น่ะ จนจนจักเอ็นโคตรจักเลยนะเจ็บเด้
อืม เป็นดำหน้า
อืม
เอามือข้างได้แต่เอาลง
เอาลงข้างนี้จุกิน
ข้าง โอ้
แอบเบิ่งลูกสาวเพิ่นก่อนนี่เพิ่นกำลังเบิ่งลูกสาวเพิ่นอยู่ซิเลอบ่
โอ้ยลูกสาวเพิ่นสวยเด้อ
อืม
ตาย
เหลืองามก็ดอนี่
ลูกสาวคนนั้นแหละ
ฮะ
เพิ่นทำงานอยู่ซิเลอ <laughs>
อา
ถ่ายผู้สาวงามลูกสาวเพิ่นนี่ไปทำงาน
สาวทั้งใดนี่
เด้ไหน
สาว
สาวผู้ไทย
ผู้ไทยบ่น้องเดินนี่บ่
เออ
ลูกสาวเพิ่นนั่นแล้ว
เพิ่นไปนี่ครับ
แล้วเพิ่นเนี่ยล่ะ
สาวเบนนะครับในบ้าน
ต้มปลาแล้วแล้วบ่
บ้านผู้สาวผู้ไทยบ้านน้องเดินนะครับเมืองอาสะพรแขวงสวรรณเขต
พี่เลยต่อปะนี้
หน้า
ตอน
สบาย
ใกล้
นี้กำลังโค
ดี
หน้าใกล้กันก็หน้าสาวเกตมาแล้ว
หมู
ครับ
โอ้
อ่า
อยู่หันบ่
ผู้งามครับครับ
กำลังโคหมูอยู่แกงบ่นั่นนะ
สาวผู้ไทยบ้านน้องเดินนี่ครับเนาะ
โอ้น้องเกดนี่สงสารน้องเกดเด้พี่น้องอยู่ในไฟตลอด
เฮ็ดหยังเลยน่ะ
ทำไม
ซัม
ทำไมลืออ่อน
โอ
ซัมแม่ลูก้อ่อน
นี่บ่จะบ่งาม
อืม
กินต้มมาม่า
ซัมแม่อันเปลวเขาอยู่กำอยู่ไฟบ่
อันนี้เขา อันนี้เขากินต้มปลากิน
ซัมแม่อยู่กำแล้ววะ
แกงหมูบ่ได้นี่
ฝึกไว้น้องเกดเอ้ย
แม่คู่
<laughs> ฝึกไว้
เจ้าไม่ได้กินต้มมาม่าดีเลย
เสน่ห์ก็ได้อยู่กำแล้วได้โพนี่ก็ได้อยู่กำ
อันนี้เขาอยู่หน้าเขายังได้กินแกงปลาได้นี่
ได้อยู่ไฟบัดนี้ จักเท่าไหร่วะ
มากินทั้ง
เออห้าสิบพุ่นยังเอา
กินทั้งกันเด้อ
มันได้หาสเก็ต
ห้าสิบข้างบัมพุ่นละบ่
คือตายนะ
ตอนนี้แต่ละคนกำลังท่ากินข้าวน้ำน้องเกดอยู่นะพ่อ
คือได้เฮง
น้องเกดเริ่มตักแกงแล้วนี่พ่อ
หลายคน
มีต้มปลาแน่
เป็นยังไง
แกงซีนแกงซีนหมูใส่ผักกะหล่ำนำ
แซ่บบ่
แต่บอกพอแล้วที่เดียว
พอเลย โอ้ครับคือคักแต่แต่อีกไม่จะแต่
ตำมะฮุ่งแน่ อืม
พอดีได้ไหม
อีก แต่อีกไม่จะไปทางเลย
อ่ะเล่นโต๊ะเล่นโต๊ะวันนี้
เอาตักเลยตักตัก
เล่นโต๊ะ
นี่อีกหนึ่งสองตัว
น้องเกดก็งามงามน้องเกดก็ได้
เห็นเลย
ขนาดบ่ทันได้กินข้าวได้นี่ยัง
ฮะ
น้องเกดยังหิวอยู่
อืม
กับกับ
ไปจะสูทอนเลย
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมากินข้าวน้ำเดียวอยู่ตรงหน้าบ้านน้องเดินเมืองอัศพรแขวงสะหวันนะเขตพี่ละนี่
โลดอย่าโทรเลยกินข้าวกับพี่เด้อแซ่บไหม
เกดเป็นนั่นเลย
ค้อนอยู่นะเป็น
น้องเกดก็ฮ้อนๆเอ้าลงมือลงมือหิวแล้วแต่ละคนก็ได้
ลงนี้ ไม่ได้ห้อยพักกันยานะ
กว่าเราได้กินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเคยอยู่ฮอดบ่ายโมงละ
โอ้ยเนาะ
กระเป๋าดำนะกระเป๋าดำนะลูก
เป็นตะมวนเด้เอาน้องเกียรติส่วนนะ
มากินข้าวนำกันเด้อ
เข้าสามัคคีนำเดียวเด้อ
น้องเกียรติส่วนนะเด้อครับ
พอพี่เหลือนี่มู่
พูดอ่ะ ปาด
พี่เฮ้ย
พูดอ่ะครับ
แก้วจำมะมงแต่
อะไรใหญ่
น้องเกดงามก็โมผิวดีก็โม
ว่า เราจะได้แม่
เอาน้องเกียรติหันมานะน้องเกียรติ
มีมีแก้วจำต้มป่า
ครับเพื่อนนี่กินข้าวสามัคคีอยู่ทงหน้าบ้านน้องเดินครับ
น้อง
ตัวใหญ่เนาะ
ทงหน้าน้องแซ่บบ่ฝีมือเจ้าของ
อ๋อผมมีต้มปลาแน่ลาบน้ำแล้วก็พี่เดอกะหล่ำอันนั้นนะ
ครับ
โคหมู
กะหล่ำกับซีนหมู
อืม
ส้มตำแน่โอ้โอเคนี่เพิ่นว่าให้หยุดติก่อนซะในซุมเจ้าบ่ได้กินน้ำไหนพุ่นล่ะวะอืมหันมามีนี่หมดได้เลยแต่โทษเฮ็ดนั่นเลยมาก็ขอตัวกินข้าวน้ำเพิ่นก่อนมาเด้อพ่อพี่น้องเด้อกินข้าวสามัคคีน้ำเดียวอยู่หน้าน้องเกดพี่ละกินข้าวแล้วพุ่นละยังพอเดี๋ยวลงทงลงไปเบิ่งว่าเพิ่นดำหน้าแนวเลยแน่ปีงหลายบ่รู้แนวเลยก็มาลุ้นน้ำเดียว ตอนนี้กินข้าวอิ่มเพิ่มมันละเต็มกินส้มต่อ สิเลยน้องเกดพี่เลยนั่นนั่น
มาดังนางยัง
โอ้แม่ชมพูเขาเลย
มะม่วง
อ่า
ปอตัว
ยกมาเนี่ย
มะม่วงพันแอปเปิ้ล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ก็เก็บไว้
นี่กินข้าวแล้วเต็มกินส้มมันนี่สุมเฮาก็ได้ กินส้มแล้วพุ่นละพักผ่อนหน่อยนึงพุ่นละจักโมงมาน้องเกดลงนะ เฮอคนงานลง
เขาย้อยเหลือแล้วก็ลงอะไร
บ่ายสองบ่ายสอง
โอ้ บ่ายสองเนาะ
บ่ายสองลง
แม่น้องเกดเอา
แต่คนรับจ้างแท้น่ะ
คันถ้าพาลงไว้กะ
เขาลงเลย
เธอหน้ากะเขาบิยมา
บ่ายโมงครึ่งแล้วก็ห้าโมงเขาห้าโมงเขาขึ้นเดี๋ยวนี้น่ะ
หาคนกะยะ หาคนมาจ้างกะยะ
อืม
ผู้เลิกกะบิยมา
เขาลงบ่ายโมงครึ่งแล้วห้าโมงแล้วก็ขึ้นรถ
เขาก็สิว่าว่าโอ้มีไปเด้อเขาน้องเกดจ้างเถอะพาลงไว้พอไดปีหน้าก็ได้แบบนั้นได้ ต้องเอาตามกฎตามเวลา บ่ายสองยังลง
ไปทางแดงเสือเราผ้าเห็ดข้าวเจ้าของกามามันกินอิ่มละ
แม่บ้านเพิ่นเว้าคันถ้ามีแนวกินแซ่บอันนี้ก็หาคนง่ายเพิ่นเว้า
กินกันแล้ว กินกันแล้ว ก่อนเพิ่นว่า
วัดเกี่ยวข้าวนี่ก็หาคนง่ายผู้เลิกก็เยอะมาหน้าน้องเกดก็
อีกจะโมงเขาจะได้ลง
หน้าป้าตัวนั้น
จอกน้ำเปล่า
ตัวซุกก็มี อยากกินส้มก็ได้
เฮ้ยหายมึงอย่าว่ามาผู้นำ
น้องเกียรติส่วนกินแจ่วบักม่วงนะ
เอาแม่เป็น ซื้อมา
มากินส้มวงน้ำ
หมอหำน้อยนี่ลุยก้อนหมู่แล้วหมอหำน้อยเนี่ย
โอ้เพิ่นมักตอนเข่าเพิ่นบ่กินได้เพิ่นเนี่ย
มันมีอัน
โอ้ครับ
เออกินเป๊ปซี่ก็บอกกิน
เออ มันหาแจ่วบักม่วงเพิ่นสั้นเข่าใส่เลย
ยืน อืม
ลาเปิดมันกินนมทันละ
แจ่วมาจากไทยเด้นี่
อืม บัดเอา
กินแก้วมาแต่
เอา
เรามัก
ไทยก็
แจ่วมาจากไทยสิมึงดู
อืม
เดี๋ยวจะว่าบ่ได้กินเด้
เนี่ยเดี๋ยวนี้เฮ้ยเนี่ยเออ
นั่นแหละ
เสียใจเด้
เดี๋ยวแน่เป็นคือไม่เยอะเราถึงสองคำหัวละ
ซีมก็เด้อกินกินอะไรนี่แหละไม่ได้ซีมแหละ
เต็มฟันส้มเต็มไม่เยอะ
แจ่ว แจ่วข่อยนี่ไปฝากสาวผู้ไทยนี่ติดใจเบิด
อืมแซ่บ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 อืมแซ่บเด้อ
นะ แล้วก็จะไปดำหน้า
ซิมมาก่อนนะเจียวมาแต่ไทยเป็นอะไร
เพิ่นมาเถอะนาบ่เธอเพิ่นได้มาฝะ
เป็นไง แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
น่ะผู้นี้ได้แซ่บบ่นี่
อืมแซ่บเลย
แซ่บ
แม่แม่ซับเป็นเนี่ยแซ่บอยู่บ่แม่ซับเป็น
แซ่บ
ลูกสาวเพิ่นก็งามงามครับเดี๋ยวจะจองเป็นนางเอกอยู่
ตอนนี้กินข้าวแล้วแล้ว
เองซื้อ เองจับใช้ต่ำมาโทษนะเพิ่นเอามาโทษให้นะ
น้องเกดก็ได้รับข่าวดีแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย เห็นไอ้ตุกๆไปเนาะว่ามี เอฟ ซี ฝากเงินมาเฮ้ยนี่ รับจ้างดำหน้าซอยจ้างดำหน้า
จะได้ลุงนำเฮเอฟซีเด้เนาะ
เป็นตัวแทนมอบเงินให้น้องเกดนะครับพอดีมี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดี เอ่อมอบเงินให้น้องเกดมาจ้างให้จ้างดำนาครับจ้างดำนาได้จะคนกับน้องเกด
ในเจ็ดแปดคน
เจ็ดแปดคนเพิ่นมอบให้ สองพันห้าร้อย บาทครับไปแลกเป็นเงินกีบได้ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นกีบครับผมมอบให้น้องเกดไปจ้างดำนาไปจ่ายเด้อมื้อนี้ก็ดำจ้างมาแล้วนะครับมื้อนี้ก็จะ
จ่าย จ่ายก้อนโลดเฮอ เอฟ ซี เพิ่นเห็น
จ่ายก่อนรถบ่
จ่ายโลด
<laughs> โอ้ยงานบ่ได้แล้วเบิดมือเด้อครับผม
จ่ายก้อนโลดจ่ายลง
อ่า
จ่ายแล้วก็มือแล้วแหละ
หน้าโลด
ขอขอบขอบคุณเพิ่นแน่ให้พรเพิ่นนำนะ
จ่ายเลยนี่กัน ยกแล้ว
เออ
ขอบใจหลายเด้อขอให้อ้ายอยู่ดีมีแห้ง
อวยพรเพิ่นแน่
สุขภาพแข็งแรงความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ฮู้มีเด้อขอเฮอเฮ็ดเวกธุรกิจเพิ่นก็ขอเฮอเจริญรุ่งเรืองเด้อขอเฮอหังเฮอมีคุณคู่มือคู่เว้นเด้อ
อ่าขอบคุณหลายๆนะครับผมขอบคุณมากครับ ที่ให้ผมเป็นสะพานบุญมอบให้น้องเกดนะครับ ผมยินดีด้วยนะครับ ผมก็ส่งมอบเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากครับผม
นี่นี่ๆแม่เป็น
อ้าว โอ้ได้เงินปั๊บ
นะ ใจคนงานแล้วพอ
อ่านี่ของไอ้
แจกทันทีรถบ่เยอะดิว่า
จ่ายได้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 
เพิ่น
อ่ะเปิดไม่อ่านแล้ว
เพิ่น
ตอนแรกก็บอกว่าไอ้แสนหาบาทเพิ่นว่าจ้างแสนหาบ่มีคนมาเลยจ้าง
เขามองกับเจอหลายๆเด้อ
เกทับเลยจ้างสองแสนเลยเปิดเข่าก็กินอิ่ม
หน้าได้ได้เงินรับจ้างดำนา
กินแซ่บเออพี่
โอ้ย
มิวอันเซอร์อันผูต้องเป็นฮันมา
พี่ใช่ โอ้สองแสนครับก็ประมาณสามร้อยบาทเนาะ
เจ้า
พอได้ค่าอ่ะ
พูผู้ละสองแสนสองแสน้
โอ ดีใจครับได้สองแสน
โอ้ยจะได้สองแสนให้แล้วเด้นี่เด้
จ้างแห้งกว่าหมูได้ดิ
ก็ดำหน้า
ลงไปดำหน้า
ลงไปดำบ่
เจ้าเจ้าเจ้า
แม่น้องเกดจ้างแห้งกว่าหมูได้ดินะ
ลงเครื่องวันนี่ก็ได้บ่สองแสนนี่
เจ้าเจ้า
เออโอ้แม่น้องเกดเกทับเลยครับ
คอยก็จะได้สองแสนนำน้องเกดน้องเกดว่าให้ลงดำหน้าซอยว่ะเฮ้อเด้อสองแสน
มือละสองแสนเลย
ลงดำน้อยเดียวก็เฮ้อบ่สองสามกอกะ
สองสามพัน
<laughs> เฮ้อสำนั้นจะมีลงแล้ว
เอาสองสามก่อเด้ ตำบักหุ่งแล้วก็มี
เมนูสามอย่าง
โต
เมนูสามอย่างแซ่บบ่น้องเกดจะไป
ตอนนี้กำลังฮอด
น้าจะพักสองชั่วโมง
บ่ายสองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่
จ้างมือละแสน
เตรียมลงแล้วตอนนี้คนงานก็
น้องเกดมืออื่น
กำลัง
มืออื่นก็จะจ้างอีกก็จะแล้วพอดีเนาะ
เตรียมสุดเสื้อกระโบกคักๆพลยันปีงก็ได้
จ้างให้น้องเกด
นี่ผู้เสื้อกบก็มี
ที่กับเมตตา
ผู้เสื้อจองสองสันก็มีพวก โอ้
เซอร์แล้วกันแดด
โอ้คักแหละ
กันแดดกันฝน กันแดดกัน
อันแม่บ้านเพิ่นคักกะหมู่แล้วพวก
เออแม่
โอ้
บ้านเฮ็ดคักกันแดดกันฝน
ได้กันเด้อครับผม
อ๋อนาน้องเกดเพิ่นเลือกกวางก็เราค่อยขี้มิมอยู่รถโธ่
ติดตาม YouTube ช่องตุ๊กคนดี
เพิ่นเลยเป็นลูกเคยซะ ขี้ค้านแล้วก็ดอนี่กวางก็ดอ จังมือเด้อเด้ละแล้วนะกวางคอยขมิมอยู่นาน้องเกดนะ น้องเกดว่ากระทะแม่นนาคอยหมดเสียได้ นาน้องเกดน้อยเดียวนึงมีหลายดอก หน้าเขาอันหลายๆนะน้องเกดเนาะ
โดย
น้องเกดจะได้หน้าลายอยู่บ่ ได้หน้าลายกัน ได้หาเงินมาจ้างเขาก็เฮ็ดซอยอีน้องเกดว่า เฮ็ดเท่าผู้เจ้านี่จะมีวาดมีไวและ คนมีหลายเฮือนน้องเกดก็ได้มีตองมีแต่น้องกับผู้หญิงทั้งหมด ผู้ชายเท่าพอเป็นผู้เดียวพอเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างแขวง
อันนี้เตรียมชุด ไปดำนา
โอ้แต่เทงหันมานี่ก็ไกลแต่ตัวซะ
กินข้าวเที่ยงเรียบร้อย
บ่แม่นเทงน้องเกดที่ซุมเฮากินข้าวอยู่เมื่อกี้น่ะ เทงผู้เลอเทงหน้าเมื่อกี้นี่นะ
ถึงป้าถึงลุง
อ๋อเทงป่าเทงลง
น้องเกดบ่ได้เฮ็ดเถียงนาครับ ยังไม่มีที่นาที่พัก
โอ้ผักขี้เหล็กนี่นะเก็บมาแกงอ้อมนะแม่นี่มาอ้อมกินปลายอดคักๆพี่น้องนี่ เขามีมักเอากินบ่นี่นะนะคักๆยอดมันดีๆทั้งหมด ยอดโจะๆทั้งหมดนี่ <laughs> ปาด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  ตอนนี้แดดกำลังบดแต่ว่าฮ้อนแดดบดหน่อยเดียวนึง ก้อนขี้เมฆมาบัง โง่ยานซุมเฮามันแหลนจนลักคน เหือนี่ใหญ่ขนาด ผู้ค่อยคือมิมอยู่ผู้เหือหน้าน้องเกดนะ คนงานเขามีแต่ในลงมาฮอด เขาไปแบะเอากาก่อน หามเอากามาลงมานี่กาไปอยู่เคยเถงหน้าปลาเป็นผู้ ตอนนี้น้องเกดกำลังย้ายกาทา ลูกจ้าง ทาคนงาน
หาปะ
เลย
โอ้ยขี้การดำหน้าเด้
โอ้ทีมงานเขาได้จะย่างมากครับ จ้างมือละสองแสน
ขี้การดำหน้าอยู่บ่น้องเกด
อยากไปซอยดำมาครับยังทันอยู่
บ่จ้า
น้องเกดบ่ขี้คาน เพราะมันจำเป็นน้องเกดเอา คันถ้าเกิดในเมืองก็สิบ่ได้ดำหน้าคือโม่เด้อน้องเกดว่า
ดาวจักสองหมื่นก่อนได้บ่ครับ
นี่เกิดบ้านนอกบ้านนาซุมเฮานั้นแหละจะเกิดผิดเฮ็ดอีในดำหน้าเส
โอ้ เอฟ ซี เบิ่งร้อยคนเหรอได้นี่บ่าวไอ้บ่าวหวดน้องเกดเจ้าคือ เอฟ ซี เบิ่งหลายแท้
โธ่ โอ้เฮ็ดปิงจับได้ไหม
จับเอาเอง
มีปิงอยู่บ่น้องเกด
ก็มีอยู่แต่ว่ายังบ่ได้จับดอก
มีอยู่น้องเกดว่ามีปิงอยู่เด้อถ้าลุ้นน้ำเดียว <laughs> สาธุนะแม่ปิงจับมันจะได้สดเด็ดนี่
จับอ้อเขาก็บ่ย้าน
เออน้องเกดบยานไปเลยซะ
โอ้ดำหน้าเก่งอยู่เด้น้องเกด
น้องเกดบยานบอกม้วนไปได้แล้วปิงจับ
โอ้ คนไอ้
คันตะคนยานปิงซะเออห้องโกกโกก
ผู้ไทย ผู้ไทยดำหน้าบ่ได้บ่ได้อุ้มกาเนาะเพิ่นเอามาเทื่อละกำเนาะ
อุ้มแต่บางคน บางคนก็มักอุ้ม บางคนก็บ่มักอุ้ม แล้วแต่คนถนัดเลย
อุ้มกาแล้วมันนักเพิ่นเอา เห็น เอฟ ซี ถามอยู่ได้ว่าคือบ่อุ้มกาว่ะ แต่ไปบางที่ก็มีอยู่เห็นเขาอุ้มนะแต่ว่าส่วนน้อยอุ้มนะ ส่วนหลายก็สิว่างไปไปนั่นนะมันยังบ่หนักนะผู้ มันหมดในกำมือเฮานี่แหละก็ไปเอาไม้ นี่มันก็ดำง่ายละบ่มันก็ อันนี้เลย คันอุ้มอยู่ในอันแขนให้หลดทั้งยโคย่ามันล่นแน่ ทั้งหนักแน่ทั้งย ดำแน่มันก็เลยยะ นี่เอาเทละกำมือกำมือมานี่เนี่ย ถ้ามันหมดยังเอาไหมคือน้องเกดเฮ็ดนี่ นี่คนงานเพิ่นก็ลงมาแซวๆล่ะ เป็นเลอเป็นเลอซิเลอร์ปีงในซิเลอร์
ยังไม่มียังไม่มี
กำลังเอินปีงมาหาน้องเกด <laughs> มาเด้อปีงเด้ออยู่ซิเลอร์ก็มาหานี่เด้อ <laughs> สาวบ้านนอกบ้านนาเฮานี้ละพ่อแม่เคยพาเฮ็ดละขี้ขานจำเลิกก็ได้เฮ็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันถ้าผู้เลออันมีไหวพริบดีก็เคยฮอดยามมันดำไห้ดำหน้าแล้วก็หนีลงกรุงเทพก็แล้ว
มาเห็นกันไม่ให้กินข้าวได้แบบนั้นเสร็จ
โอ้ ฝากเงินมาให้พ่อแม่เอา น้องเกดว่ากันได้เฮ็ดอันนั้นจะมาเฮิรนพ่อแม่บ่ให้กินข้าวแล้ว ได้ฝากเงินมาเฮอเอาฝากเงินเฮอผู้นี้ก็จมคาถาก่อนลงนี่ ฝีงเอ้ยยังมันซึเคอขน้อยได้อล่ะ แต่ว่าซ้ำเอิญมันมาหาบ่จัก ผู้เลยย่านแห่งจับปีงก็ได้จักนั้นเลยมันมันหูใจเฮาอะลี
ลงนะครับ น้องเกดลงเกี่ยวดำหน้านะครับ
น้องเกดละดีน้องเกดละมีบุญหลายน้องเกดละ มี เอฟ ซี โอนเงินมาซอยดำหน้าตลอดมื้ออื่นก็มามีมาอีอยู่มื้ออื่นก็ได้ เห็น เอฟ ซี แจ้งความประสงค์ว่าละสิซอยอีมื้ออื่นเอาจนแล้วพุละวะ เพิ่นจ้างนะผู้ลกกาก็ตั้งห้าและผู้ดำก็ตั้งห้า คันดำละ ไหลเป็นวันเลยวันละสองแสนกีบ ถ้าเทียบเป็นเงินบาทก็สามร้อยบาทลกกานั่นมัดละมัดละสี่พันกีบมัดละหกบาทลกกาก็ได้ พอจ้างบ่พี่น้องลกกานะถอนกานะ มัดละหกบาทนี่มัดกับมัดใหญ่ตำนี้ได้นี่นี่ต้องมัดใหญ่สำนี้ ตอนนี้น้องเกดกระดำลายเต็มละได้ยังไง คนงานก็ยังมามีทันครบอยู่ สุมเฮาก็มีธุระไปมองอื่นนำพ่อแม่พี่น้องเอ่ย พาพ่อแม่พี่น้องมาตามติดชีวิตวิถีชีวิตของน้องเกดจนหอดพี่จนหอดทงไหทงหน้าพี่ละ ยามดำให้ดำหน้าไม่นี่กับผู้เลิกกะมีได้อยู่เล่นในบ้านมีแต่อยู่ตามทงให้ทงหน้าไม่นี่แหละผู้ชายผู้สาวผู้ไทยเฮาก็ได้ขี้ขานสำเลิกก็ได้มาพ่อแม่พี่น้องเอ่ยเพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตแบบนี้กิจกรรม ชีวิตแต่ละคนครับต้องแบบนี้ละบ้านนอกบ้านนาซุมเฮาก็ได้เอาเป็นว่าคลิปหน้าพอได้ไหมขอขอบอกขอบเจอนำ เอฟ ซี หมดทุกคนเด้อที่สนับสนุนโดยการรับชมโฆษณาให้ก็ได้แล้วก็อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจน้องเกดนำเด้อน้องเกดกำลังดำให้ดำหน้าใกล้สิแล้วแล้วละอีกมื้อนึงสองมื้อบีเกินนี้เนาะก็แล้วแล้วน้องเกดเนาะ
โดย
โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าพอได้ไหมเฮาก็ได้โอเคบายเกด โอเคจุจุ